จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายชรา3คนที่ชีวิตสิ้นหวังตัดสินใจปล้นธนาคารครั้งใหญ่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้ง PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Going in Style สามเก๋าปล้นเขย่าเมือง และคำเตือนคลิปนี้เป็นการสปอย หากว่าใครไม่อยากฟังสปอย แนะนำให้ไปหาหนังเต็มดูกันก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาและอยากฟังผมสปอย ก็ไปเชิญรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ธนาคาร WSB จากนั้นก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเข้ามาติดต่อที่ธนาคาร ซึ่งเขานั้นก็มีชื่อว่าโจนะครับ และที่เขามาติดต่อธนาคารนั้น เนื่องจากว่าเขานั้นได้รับซองจดหมายสีเหลืองที่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนเรื่องการจ่ายเงินกู้ เพราะว่าเขานั้นไม่ได้จ่ายมันมาหลายเดือน และโจก็ได้บอกกับผู้จัดการธนาคารว่าสาเหตุที่เขาไม่จ่ายนั้นก็เพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงเกินไปถึง3เท่า และโจก็คิดว่าธนาคารนั้นกำลังหลอกเขาอยู่ แต่ผู้จัดการธนาคารนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร พร้อมขู่อีกว่าคุณนั้นเพิ่งได้รับซองสีเหลืองไป และซองสีแดงมันจะหนักกว่านี้ และนั่นมันก็หมายถึงโจจะโดนยึดบ้านนะครับ และสักพักก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น และก็ได้มีผู้ชายสวมหน้ากากอีก3คนพร้อมกับอาวุธครบมือ ได้บุกเข้ามาในธนาคาร พร้อมกับบอกให้ทุกคนนั้นนอนลง และขู่ให้พนักงานยัดเงินลงกระเป๋าให้พวกเขา แต่ว่าระหว่างนั้นโจและผู้จัดการธนาคารก็ยังเถียงกันไม่เลิก จนทำให้โจรรายหนึ่งนั้น ได้เดินเข้ามาหาพวกเขาถึงห้อง จากนั้นโจก็ได้ยื่นซองจดหมายสีเหลืองไปให้กับโจร เมื่อโจรได้หยิบและไปเปิดอ่าน ก็เห็นว่าบ้านของลุงโจนั้นกำลังจะโดนยึด และด้วยความกลัวของลุงโจ เขาก็ได้ยื่นกระเป๋าตังค์ไปให้กับโจร แต่ว่าโจรนั้นมันก็ไม่รับนะครับ แถมโจรมันก็ยังบอกอีกว่านี่มันเป็นหน้าที่ทางสังคมที่ต้องดูแลผู้สูงวัย ซึ่งลุงโจที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ชี้นิ้วไปที่ผู้จัดการธนาคาร และพูดขึ้นมาว่าทำไมเขาไม่เห็นดูแลผมเลย ความซวยกับผู้จัดการธนาคารจึงบังเกิด และโจรที่ได้ยินแบบนั้นจึงใช้ปืนขู่ไปที่ผู้จัดการธนาคาร พร้อมกับเอากระเป๋าตังค์และของมีค่าของเขามา และวันต่อมาตาลุงโจนั้นก็ได้ถูกตำรวจเรียกไปให้ปากคำที่โรงพัก และลุงนั้นก็ได้บอกว่าเขาเห็นรอยสักที่คอของโจร และยังบอกตำรวจอีกว่าถ้าเกิดพวกเขาหาช่างสักเจอ ก็จะทำให้หาตัวคนร้ายเจอเช่นกัน และด้วยความอีโก้สูงของตำรวจ เขาก็เลยพูดมาว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ที่คุณไม่รู้ หรือประมาณว่าอย่ามารู้ดีดีกว่า เมื่อให้ปากคำเสร็จแต่ลุงโจก็รีบกลับไปที่บ้านของเขา และนั่งดูข่าวปล้นธนาคาร และในข่าวนั้น ขณะที่ตำรวจกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ เขาก็ได้พูดคำแนะนำของตาลุงโจขึ้นมา และแน่นอนว่าตาลุงโจที่ดูข่าวอยู่เนี่ยถึงกับอุทานออกมาว่าเสลอซะไม่มี ปากคอเลาะร้ายไม่เบา วันต่อมาตาลุงโจก็ได้ไปเล่นกีฬากับเพื่อนของเขา ซึ่งคนซ้ายเนี่ยเขาก็มีชื่อว่าวิลลี่นะครับ ส่วนคนขวาเนี่ยก็มีชื่อว่าอัลเบิร์ต และทั้ง3คนก็ได้จดหมายจากที่ทำงานทั้งหมด ซึ่งจดหมายนั้นมันก็เกี่ยวกับเงินบำนาญหลังเกษียณของพวกเขานะครับ วันต่อมา พวกเขาก็ได้มาตามนัดเพื่อฟังประกาศเกี่ยวกับการจ่ายเงินบำนาญแต่สิ่งที่ได้คือบริษัทนั้นจะย้ายฐานผลิตไปอยู่ที่เวียดนามและยังระงับการจ่ายเงินบำนาญทั้งหมดอีกด้วยและนั่นก็แสดงว่าตาลุงโจของเรานั้นจะไม่มีเงินสำหรับจ่ายค่าบ้านและบ้านของเขานั้นก็จะถูกธนาคารยึดทำให้ตาลุงทั้ง3คนนั้นโกรธมากและอยากที่จะฟ้องบริษัทมันให้เจ๊งไปเลยและทั้ง3คนก็ได้มาพูดคุยหาทางออกกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งและตาลุงโจก็ได้พูดถึงการปล้นธนาคารที่เขานั้นอยู่ในเหตุการณ์อีกด้วยต่อมาตาลุงโจของเราเนี่ยก็ได้ไปนั่งเล่นและดูโทรทัศน์ที่บ้านเพื่อนของพวกเขาสักพักเขาก็ได้ขอตัวกลับก่อนแต่พอตาลุงโจกลับมาถึงบ้านเขานั้นก็ได้รับซองจดหมายสีแดงที่วางอยู่หน้าประตูบ้านของเขาซึ่งนั่นก็หมายความว่าบ้านของเขานั้นกำลังจะโดนธนาคารยึดวันต่อมาวิลลี่เพื่อนของลุงโจก็ได้ไปหาหมอและเขานั้นก็ได้รับข่าวร้ายว่าเขานั้นเป็นโรคไตและหมอก็บอกวิลลี่ว่าการฟอกไตนั้นจะช่วยให้เขาดีขึ้นเล็กน้อยและหมอก็ยังบอกอีกว่าถ้าเขานั้นต้องการกลับไปเป็นปกติเขานั้นจะต้องเปลี่ยนไตเท่านั้นซึ่งมันก็ต้องใช้เงินจำนวนมากและหลังจากวิลลี่กลับมาที่บ้านวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขานะครับและหลานสาวสุดที่รักของเขาก็ได้โทรมาอวยพรและส่งของขวัญมาให้กับเขาด้วยทำให้วิลลี่นั้นมีกำลังใจที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ต่อตัดภาพมาที่อัลเบิร์ตเขาก็ได้ทำงานเป็นครูสอนแซกโซโฟนแต่ดูเหมือนว่าลูกศิษย์ของเขานั้นจะโดนแม่บังคับมาเรียนเพราะว่าเขานั้นเป่าได้ห่วยแตกมากและอัลเบิร์ตก็ได้บอกลูกศิษย์ไปนะครับว่าให้ไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าเพราะนี่มันไม่ใช่ทางของเธอพอพูดเสร็จอัลเบิร์ตก็ได้เดินไปทวงเงินค่าสอนจากย่าของลูกศิษย์ของเขาและหนังก็ตัดมาที่ลุงโจนะครับที่เขานั้นกำลังไปรับหลานที่โรงเรียนและหลานเขาก็ได้ยื่นผลสอบมาให้ดูว่าเขานั้นได้ A มาอีกตัวแล้วเพราะลุงโจเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดเธอได้ A ทั้งหมดเขาจะซื้อลูกหมาให้พอตกเย็นชายชราทั้ง3คนก็ได้มาทานบุฟเฟ่กันที่ห้องใต้ดินเพื่อฉลองวันเกิดให้กับวิลลี่และพวกเขานั้นก็ยังมีของขวัญเป็นนาฬิกาหน้าหลานสาวของวิลลี่ให้อีกด้วยในขณะที่กำลังทานอาหารกันอยู่นั้นตาลุงโจก็ได้พูดขึ้นมาว่าเราน่าจะปล้นธนาคารกันนะทำให้วิลลี่และอัลเบิร์ตที่ได้ยินถึงกับเปลี่ยนเรื่องทันทีและตาลุงโจของเราเนี่ยก็ได้หยิบซองจดหมายสีแดงขึ้นมานะครับแล้วพูดว่าบ้านของเขานั้นกำลังจะโดนธนาคารยึดในอีก30วันพร้อมกับบอกต่ออีกว่าแย่ที่สุดก็แค่โดนจับซึ่งเขานั้นก็มีที่นอนแถมมีข้าวให้กินครบ3มื้อรวมถึงระบบดูแลสุขภาพก็ดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้เมื่อทั้ง3คนกลับบ้านไปนอนขณะที่โจกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้นซึ่งแน่นอนวิลลี่ก็ได้โทรมาหาโจนะครับแล้วบอกว่าเขาอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้และอยากเจอครอบครัวมากกว่าปีละ1ครั้งและทั้งคู่ก็ได้ตกลงกันว่าจะไปปล้นธนาคารและเอาแค่เงินบำนาญเท่านั้นพอตกลงกันเสร็จทั้งคู่ก็ได้ไปชวนอัลเบิร์ตให้มาร่วมภารกิจนี้ด้วยเช้าวันต่อมาชายชราทั้ง3คนก็ได้บุกเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อทำการฝึกซ้อมและขโมยของที่นั่นและตาลุงโจของเราเนี่ยก็ได้ฉีกเอารายการอาหารที่อัลเบิร์ตต้องการซื้อไป และปล่อยให้อัลเบิร์ตนั่งรออยู่ในรถ จากนั้นโจและวิลลี่ก็ได้เริ่มทำตามแผนการ เพื่อขโมยสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตตามรายการที่อัลเบิร์ตต้องการ พอทั้งคู่ได้ของครบแล้ว พวกเขาจึงรีบออกมาและเตรียมตัวหนีทันที แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยก็พบว่าอัลเบิร์ตนั้นได้หายตัวไปแล้วนะครับ และด้วยความที่โจนั้นแก่เกินที่จะวิ่งหนีได้ เขาจึงได้ขโมยรถไฟฟ้าของหญิงชราคนหนึ่งเพื่อหลบหนีแทน แต่ตอนนี้เหมือนรปภจะเห็นเข้าแล้วนะครับ ว่าพวกเขานั้นได้ขโมยของออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งแน่นอนว่ารปภนั้นได้ไล่ตามพวกเขาสองคนมาอย่างติดๆแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องโดนจับได้นะครับเพราะว่าเขานั้นติดไฟแดงซะก่อน และอัลเบิร์ตนั้นก็ได้โดนจับมาด้วยนะครับเพราะเขาคิดว่ารปภนั้นกำลังไล่จับเขาอยู่ จึงทำให้เขานั้นวิ่งหนี และหนังก็ตัดมาที่พวกเขานั้นกำลังโดนหัวหน้ารปภสอบสวนอยู่ แต่ด้วยความที่พวกเขาแก่แล้ว หัวหน้ารปภจึงปล่อยตัวพวกเขาไป พร้อมกับให้คูปองส่วนลดในการซื้อสินค้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาอีกด้วย แน่นอนว่าอัลเบิร์ตที่รู้ว่าเพื่อนของเขานั้น ได้ไปขโมยของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตออกมา จึงทำให้เขานั้นโกรธเป็นอย่างมาก และได้ด่าทั้งคู่ไป พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องมาแตะรถของเขา จากนั้นเขาก็ได้ขับรถออกไป อารมณ์คือเพื่อนอีก2คนมึงเดินกลับเองนะ แต่ด้วยโจและวิลลี่ที่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ พวกเขาก็ต้องการไปหามืออาชีพมาช่วยงานของพวกเขา โดยโจและวิลลี่นั้นได้เดินทางไปหาเมอร์ฟี่ที่เป็นคนขายสมุนไพรและไม่ต้องอ้อมค้อมมันก็คือกัญชาดีๆนี่เองนะครับ และตาลุงสองคนเนี่ยก็ได้ขอให้เมอร์ฟี่ช่วยแนะนำคนที่ทำเรื่องช่วยๆเขาหน่อย เพราะว่าเขาต้องการให้คนพวกนั้นมาร่วมงานในการปล้นธนาคารในครั้งนี้ และตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่อัลเบิร์ตนะครับ ซึ่งเขานั้นได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าจุดประสงค์หลักในครั้งนี้นั่นก็คือ น่าจะมาหาแอนนี่คนสวยที่ทำงานอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตมากกว่า และแอนนี่นั้นก็ได้ชวนอัลเบิร์ตไปกินมื้อค่ำที่บ้านของเธอ แน่นอนว่าตาลุงอัลเบิร์ตเนี่ยก็ได้จัดการเธอสมใจอยาก เรียกได้ว่า 80 ยังแจ๋ว เช้าวันถัดมาที่ร้านกาแฟเจ้าประจำของทั้ง 3 คน พวกเขานั้นก็ได้เข้ามานั่งอ่านข่าวเกี่ยวกับเงินกองทุนหลังเกษียณ ที่กำลังจะถูกธนาคารวิลเลียมเบิร์กเอาไปเพื่อปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของบริษัทที่พวกเขานั้นเคยทำงานอยู่ และนั่นมันก็ยังเป็นธนาคารเดียวกับที่จะยึดบ้านของโจอีกด้วยนะครับทำให้อัลเบิร์ตนั้นโกรธเป็นอย่างมาก และยอมร่วมแก๊งกับเพื่อนอีก2คน เพื่อทำการปล้นธนาคารวิลเลียมเบิร์กในครั้งนี้ และวันถัดมาทั้ง 3 คนก็ได้เดินทางไปที่บาร์นกเพื่อยื่นข้อเสนอและขอวิธีการปล้นจากเจ้าของบาร์นก ซึ่งเขานั้นก็มีชื่อว่าเคซุสนะครับและเคซุสก็ได้นัดพวกเขาให้มาเจอกันในวันถัดไป เมื่อได้รับการช่วยเหลือแล้ว ทั้ง 3 คนก็ไปฉลองกันที่บาร์แห่งหนึ่ง และได้ถามกันว่าพวกนายจะมีชีวิตอยู่อีกกี่ปี จะได้นำมาคิดเงินบำนาญที่ต้องการปล้นได้ถูก ซึ่งมันก็ตกเป็นเงินกว่า 1,215,000 ดอลลาร์ ถ้าเกิดปล้นได้เยอะกว่านี้ พวกเขาก็จะเอาไปบริจาคนะครับ วันถัดมา พวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้เดินทางมาวางแผนการปล้นกับเคซุสและทั้ง 3 คนก็ได้ไปสำรวจธนาคารกล้องทุกจุดเจ้าหน้าที่ทุกคนก่อนที่จะทำการปล้นจริงและพวกเขานั้นต้องหารถในการหลบหนีตำรวจที่ตำรวจคาดไม่ถึงและเรียนรู้วิธีการต่อสายตรงเพื่อขโมยรถและตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก16วันเท่านั้นนะครับก่อนที่บ้านของโจจะโดนยึดซึ่งทั้ง3คนก็ต้องมาฝึกเพิ่มกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวร่างกายให้เหมือนกับหนุ่มๆตอนอายุ20และต้องเรียนรู้การมีคำกล่าวอ้างที่ฟังขึ้นและทั้ง3คนจึงเสนอตัวเป็นกรรมการในงานระดมทุนผู้สูงอายุที่กำลังจะจัดขึ้นและพวกเขาก็ต้องลงมือปล้นในวันนี้ด้วยและตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก10วันก่อนที่บ้านโจจะโดนยึดทั้ง3ก็ได้จัดหาและเตรียมอุปกรณ์ในการปล้นอีกทั้งยังฝึกซ้อมการปล้นให้เหมือนวันจริงโดยต้องใช้เวลาในการปล้นเพียง2นาทีเท่านั้นและยังต้องซ้อมยิงปืนเผื่อกรณีฉุกเฉินเกิดขึ้นและแล้ววันปล้นจริงก็มาถึงนะครับโดยโจนั้นก็กลัวว่าจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นเขาจึงให้เมอร์ฟี่มาทำหน้าที่แทนเขาซึ่งเมอร์ฟี่เนี่ยก็คือพ่อของหลานของลุงโจนั่นเองนะครับโดยโจนั้นก็ได้สอนให้เมอร์ฟี่ทำอาหารเช้าและคอยไปรับไปส่งเธอที่โรงเรียนพอลุงโจพูดเสร็จเขาก็ได้เข้าไปกอดหลานสาวของเขาทันทีพร้อมกับบอกอีกว่าจะเอาโดนัทมาฝากและภาพก็ตัดมาที่งานระดมทุนของผู้สูงอายุนะครับซึ่งทั้ง3นั้นก็ได้เข้ามาร่วมงานกันทุกคนแถมทุกคนในงานก็ยังใส่เสื้อเหมือนกันทั้งหมดอีกด้วยเวลาบ่าย 2:14 นาทีโจนั้นก็ได้ดูแลซุ้มขายตั๋วนะครับส่วนอัลเบิร์ตนั้นก็ทำหน้าที่แจกขนมสายไหมและวิลลี่ก็ได้ดูแลหน้าประตูผีสิงบ่าย 2:30 นาทีทั้ง3คนก็ได้ไปเปลี่ยนชุดใหม่จนเรียบร้อยและกำลังมุ่งหน้าไปที่ธนาคารวิลเลียมเบิร์กซึ่งทั้ง3คนนั้นก็ได้ปลอมตัวเข้าไปในธนาคารอย่างมืออาชีพและโจนั้นก็ได้ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าไปหนึ่งทีและได้บอกให้ทุกคนนั้นหมอบลงกับพื้นส่วนอัลเบิร์ตและวิลลี่นั้นก็ได้รีบเดินไปที่เคาน์เตอร์และให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนั้นยืนขึ้นและโกยเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าให้พวกเขาแต่ตอนนั้นเองก็ได้มีเด็กน้อยไร้เดียงสาคนหนึ่งได้ยื่นตุ๊กตามาให้วิลลี่และทำให้วิลลี่นั้นเดินเข้าไปหาเธอแต่เขานั้นก็ดันทรุดลงไปกับพื้นเนื่องจากอาการป่วยของเขาได้กำเริบขึ้นซึ่งเด็กน้อยคนนั้นที่เห็นว่าวิลลี่หายใจไม่ออกเธอเลยจะช่วยถอดหน้ากากของวิลลี่ออกให้พอเขานั้นจะได้หายใจสะดวกขึ้นแต่โชคดีที่แม่ของเธอนั้นดึงมือของเธอออกได้ทันจึงทำให้คนนั้นไม่เห็นหน้าของวิลลี่แต่ว่าเด็กน้อยคนนั้นก็ได้เห็นนาฬิกาที่เป็นรูปหลานสาวของวิลลี่อยู่ที่ข้อมือและในขณะนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้แอบกดสัญญาณเตือนว่ามีการปล้นธนาคารเกิดขึ้นจึงทำให้ตำรวจรู้และกำลังมุ่งหน้ามาที่ธนาคารแห่งนี้ซึ่งโจที่เห็นว่าวิลลี่นั้นไม่สบายเขาเลยรีบเข้ามาช่วยวิลลี่และทั้ง3คนก็ได้รีบหนีออกมาจากธนาคารได้สำเร็จและเมื่อทั้ง3คนพากันปล้นธนาคารได้สำเร็จพวกเขาก็ได้พากันไปฉลองที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและสั่งอาหารทุกอย่างที่พวกเขาอยากกินส่วนอัลเบิร์ตนั้นก็ได้โชว์ความสามารถในการเล่นแซกโซโฟนของเขาให้ทุกคนดูพอฉลองกันเสร็จขณะที่พวกเขากำลังจะกลับโรคไตของวิลลี่นั้นก็ได้กำเริบขึ้นมาอีกครั้งซึ่งทำให้โจและอัลเบิร์ตนั้นต้องเรียกรถพยาบาลเพื่อให้มารับวิลลี่ที่นี่ทันที ตัดภาพมาที่ธนาคารวิลเลียมเบิร์กตำรวจได้มาตรวจสอบหาเบาะแสการปล้นในครั้งนี้แต่ว่าหัวหน้ารปภ.ที่ได้เห็นคลิปการปล้นของตาลุงทั้ง3คนเขาจึงเรียกตำรวจให้มาดูที่ร้านและบอกว่าท่าวิ่งของโจรคนนั้นคล้ายกับอัลเบิร์ตตอนที่พวกเขาเข้ามาขโมยของจากซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่จากนั้นตำรวจจึงได้เรียกทั้ง3คนมาสอบปากคำแต่พวกเขาทั้ง3คนนั้นก็ทำการบ้านมาดีนะครับทำให้มีข้อกล่าวอ้างที่ฟังขึ้นจากการที่พวกเขานั้นอาสาเป็นกรรมการในงานระดมทุนผู้สูงอายุโดยโจนั้นได้ทำหน้าที่ที่ซุ้มขายตั๋วขณะที่คนกำลังเข้าไปในงานเขาก็ได้มอบหมวกให้กับชายคนหนึ่งไว้และบอกว่ามันเป็นของขวัญที่ระลึกและนั่นมันก็ทำให้ถูกเข้าใจว่าโจนั้นอยู่ในงานส่วนอัลเบิร์ตนั้นก็ทำหน้าที่ที่ซุ้มขายสายไหมและใช้ข้ออ้างลำไส้อักเสบในการไปเข้าห้องน้ำนานๆและแอบออกมาที่ประตูหลังส่วนวิลลี่นั้นก็ทำหน้าที่อยู่ที่บ้านผีสิงและตอนเขาเข้าไปข้างในนั้นเขาก็ได้แอบถอดชุดใส่ให้กับหุ่นและแอบออกมาทางประตูด้านหลังด้วยชุดมัมมี่ทำให้กล้องนั้นไม่สามารถจับได้ว่าเป็นใครแล้วทั้ง3ก็มารวมตัวกันที่รถและตรงออกไปปล้นทันทีเมื่อทำการปล้นเสร็จอัลเบิร์ตก็ได้นำปืนและหน้ากากไปเผาทำลายทิ้งและกลับไปที่งานเพื่อเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำส่วนโจนั้นก็ได้เอาเงินไปให้เคซุสและเขานั้นก็ได้ไปที่ซุ้มคาราโอเกะและซุ้มสาวน้อยตกน้ำส่วนวิลลี่นั้นก็ได้เอารถกลับมาเก็บและได้เดินออกมาจากด้านหน้าของซุ้มบ้านผีสิงพร้อมกับถอดหน้ากากออกเมื่อสอบปากคำสำเร็จตำรวจก็ได้พาพวกเขาไปที่โรงยิมแห่งหนึ่งซึ่งก็มีคนชราคนอื่นๆอีกด้วยนะครับและตำรวจก็ได้พาเด็กน้อยที่อยู่ในเหตุการณ์มาทำการชี้ตัวคนร้ายซึ่งเธอนั้นก็ได้เดินดูคนแก่ทีละคนและได้หยุดลงอยู่ตรงหน้าของวิลลี่แต่เด็กน้อยคนนั้นก็ได้พูดออกมาว่าไม่มีคนร้ายอยู่ในนี้และก่อนที่เด็กน้อยคนนั้นจะเดินออกไปเขาก็ได้ยิ้มให้หลานสาวของวิลลี่ไปหนึ่งทีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กน้อยคนนี้เนี่ยรู้นะครับว่าวิลลี่นั้นเป็นคนไปปล้นธนาคารแต่เธอนั้นเลือกที่จะไม่พูดทำให้ตาลุงทั้ง3คนนั้นพ้นข้อกล่าวหาในครั้งนี้มาได้และภาพก็ตัดมาที่ร้านกาแฟเจ้าประจำนะครับโดยตาลุงโจนั้นก็ได้นัดกับเคซุดไว้พร้อมกับเอากรงสุนัขที่เต็มไปด้วยเงินมามอบให้และโจนั้นก็ได้ถามเคซุดไปว่าได้หักเงินไปหรือยังซึ่งเคซุดนั้นก็ได้ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ทางสังคมที่ต้องดูแลผู้สูงวัยนั่นจึงทำให้โจรู้ว่าโจรที่ปล้นธนาคารในครั้งนั้นก็คือเคซุดนั่นเองและในขณะที่พวกเขากำลังคุยอยู่นั้นกระดันมีเจ้าหน้าที่ FBI อยู่ข้างหลังของพวกเขาและได้เอากระเป๋าตังค์ที่โจลืมไว้มาคืนแต่ FBI คนนั้นกระดันมองเห็นกรงสุนัขซะก่อนและเกิดอยากจะเล่นกับมันแต่ก็ดันโดนมันกัดและด้วยความฉลาดของเคซุดที่เก็บเงินไว้ด้านบนของกรงทำให้เจ้าหน้าที่ FBI คนนั้นมองไม่เห็นรอดมาได้โคตรโชคดีจากนั้นโจจึงรีบนำกรงสุนัขกลับบ้านพร้อมกับทิ้งเงินหนึ่งก้อนไว้ให้กับสาวเสิร์ฟและยังแอบส่งเงินเป็นของขวัญไปยังคลับของคนชราจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อัลเบิร์ตนั้นกำลังบริจาคไตข้างหนึ่งให้กับวิลลี่ซึ่งก่อนผ่าตัดนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดถึงการเป็น roommate กันมาถึง 25 ปีว่ามันช่างวิเศษเหลือเกินเมื่อเวลาผ่านไป แอนนี่สาวที่ขายของอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและอัลเบิร์ตนั้นก็ได้แต่งงานกัน และทุกคนในงานก็ร่วมเต้นรำกันอย่างมีความสุข และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ โดยหนังเรื่องนี้นั้นได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.6 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato อีก 47% ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดูไปมีความสุขไป เพราะว่าได้เห็นเพื่อนแท้ที่ทำงานและใช้ชีวิตเคียงข้างกันมาโดยตลอด ซึ่งถ้าทุกคนมีเพื่อนแท้อยู่ข้างๆกายอยู่แล้ว ก็รักษาพวกเขาไว้ให้ดีนะครับ และถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อย่าชวนกันไปปล้นธนาคารแบบเรื่องนี้นะครับ และสุดท้ายหากในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัย และอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวเราได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ และหากใครชื่นชอบผลงานของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเรา PUG Studio